สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รุ่น yanmar ค่ะ YM351A คันนี้นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี 65 ค่ะ ค่ะก็จะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ค่ะ มาดูคันนี้นะคะ คันนี้ 51 แรงนะคะ เป็นเครื่อง 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์นะคะ ถอยหลัง 8 เกียร์ คันนี้เป็นสีสันเดิมๆนะคะ สีสันสวยๆ จดทะเบียนก็ปี 65 เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้อุปกรณ์ก็ได้ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ด้านหน้าใหม่ผานหลังใหม่นะคะคันนี้ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ส่วนยางหน้าก็ 30% ได้ ยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ คันนี้ก็ 80% ได้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ เป็นเบาะเดิมนะคะ ไม่มีขาด หลังคานะคะ เป็นหลังคาใหม่ค่ะ ทางร้านใส่ให้ใหม่ไม่รั่วไม่แตกนะคะ ชั่วโมงการใช้งานของรถคันนี้นะคะ 1,400 ชั่วโมงค่ะ 1,400 ชั่วโมงไม่เดิมแท้นะคะ สีสันเดิมๆ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่นะคะ ด้านหน้าก็ใส่ให้ใหม่ คันนี้ได้มาแต่ตัวรถนะคะ ก็เลยใส่ด้านหน้าใหม่ผ่านหลังใหม่ให้นะคะ ด้านหน้าสวยๆ ผานหลังค่ะ ผานหลังก็เป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่าผาน 5x22 ค่ะ ผาน 5x22 ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆ PTO ใช้ได้ปกตินะคะ ถือว่ายังเหลือเยอะ ในส่วนของระบบไฟนะคะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ yanmar YM351A พร้อมใช้งานพร้อมลุยเลยนะคะคันนี้ 1,400 ชั่วโมงค่ะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ คันนี้นะคะมีท่อมาให้ด้วย รุ่นนี้นะคะ ฝากระโปรงเปิดได้สูงนะคะ ดูตัวเครื่องค่ะ เครื่องเดิมนะคะ ปั๊มเดิมค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอ คันนี้นะคะ สีสันเดิมๆนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี 65 ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลัง ด้านหน้าใหม่พานหลังใหม่นะคะ คันนี้ราคาค่ะ 365,000 บาทนะคะ ราคา 365,000 บาทค่ะ yanmar YM351A 51 แรงนะคะ เป็นเครื่อง4สูบเดินหน้า 8 เกียร์ค่ะ ถอยหลัง 8 เกียร์ ค่ะ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามคันนี้นะคะ โทรติดต่อโทร 081 ค่ะ 600 4753 ย้ำอีกทีนะคะ โทร 081 ค่ะ 600 4753 ร้านเราร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ก็ร้านเรานะคะมี 2 ฝั่งฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นร้านเดิมกับฝั่งร้านนี้ค่ะ ที่เป็นร้านใหม่ ร้านเรามีรถไถหลากหลายรายการนะคะ ก็จะมียันมาคูโบต้าอิซูกิหรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีนะคะ เครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่นะคะ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน หรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจะจบคลิปค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ